้งอลิโดยพี่น้องทางไอ้จะมา่มีกระเห็ดพี่น้องคุพี่น้องมาต่อนทางทางเฮือนคือเก่ามื่อนี้พี่น้องโดยสิออกไปหาทางถึงกันเลยโดยพี่น้องดิเมื่อคืนนี่ก็ตกคือกันพี่น้องก็แห้งเติกทางบนแม่น้องแหลกอันยังหัวอยู่พี่น้องเอ้ยเอาอันขายางบ้าน กไหวกัยังหัวคือเก่าเลยคนโต๊กมือนอีพี่น้องทั้งน้องลินอสะสบายดีละ่ะโดยทังน้องลินกับทังน้องเล่ไปส่งแล้วพี่น้องไปบึงคะแนนแหลวก็มาเพราะว่าคนจะโต๊กแห้งก็เลยมากพี่น้องอสบายดีละ่ะโดยสบายดีน้องละน้อยอย่าหยอกกันละ่ะ สบายดีน้องละน้อยโดยสบายดีน้องดีเดยแม่อยู่นอกอคนบ่ะละเดยพี่น้องออกนอกคนบานี้เดยพี่น้องอ่ะสบายดีแม่เดยนี่ โดยพี่น้องมาโดยพี่น้องก็พากันอนาไม้ข้างในนี่พี่น้องขวามันก่าหกหลายเติอก่อาาไมยไปน้ำพี่น้องเลยโดยคนก่โต๊ะแห้งขนาด ค่บุได้ยินเสียงจริงไดยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตกพี่น้องเลยบางทีมันก็อาจจะได้ยินแต่เสียงฝนสวัสดีอจาจารย์มั่มเออด้เลยฝนตกแห้งเลยปัดไปน้ำพี่น้อง Thank พี่นอ้องอ้าวน้องละน้อยเอ้ยน้องละน้อยเลยน,นะบนโต๊พี่นอ้องมือนี้เชิญทางเขามาก็ยังเปื้อนเบิดฝนโต๊พี่น้องเลยเด้อทางในนอกนันก็นได้ ทางสองมาในเฮือนกับเปื่อนมาเลยมีแต่ขี้ตุม้มทางใดก็คือกันพี่น้องเลยเปื่อนเบิดน,อน้องกระทิงกับพี่น้องเลยรัดอยู่

哎了 น้องลินก,อออก็ตอกออกน้องตอกออกน้องลินเลยแบบมันเป็นตดนี่ไหพี่น้องอเด็ดเด็มันเป็นหลุมๆแบบเป็นแบบโเพียงกันก็นเลยตอกออกอเลยพี่น้องดีแม่กระตักอันนั้น ไปทอกไว้ยู่ลุ่มก่อนราะว่าีตักขึ้นมาจตโดนแล้วร่ะว่าเก็บอนามัยไปน้ำพี่น้องเอ้ยเาคดัยวนีเ่งใคนีตยอนอกวนี่เสีเล่งใส่้องนี่ใส่ไปแล้ว เนี่ยมันดีกว่าพร้อมคือกันหมดปลุกไนะโลกันได้ตะโโดยพี่น้องสิไปเอาบอกมาก็มีสิคนบอกมาไว้โดย ีปอเนี่ยตัวนี้นะพอที่มีป่ากัะตัวนี่ไดดีเสาของนี้ đôi cơm here đó các bạn ơi. Ừm. Được phòng bên phía Tây bóc, ពីនំនេះទៅតាមរបស់គេទៅណាពីឡេទៅពីរបស់នោះអានិលើកហេតុកម្មយ៉ាងណាទៅពីទៅដោយពីនំគឺពីគុនឡុកមកឲ្យគុន เนี่เยนนะจเจับเลดิ่งค่ะคุณม่อตบลดิ่งมืกนล้วเจ็บเล็กยาดิ่งมาแล้วคี่ยกะส่ทีมูบอลแหนว่าตายท่ีางเจ็บเล็กๆแล้็คุณแม่ก็แล้วนี่ือารแนนี่หน้าบ้าน,น,านาลประมาณกันแป Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video

โด,ดโดยพี่น้องก็คุ้นแล้วได้น้อยหนึ่งกะทังนองเหลกกับสิคอลาไปก่อนกับพบกันใหม่ในคลิปหนากับสิคอลาไปเพลงเท่านี้ก่อนพี่น,อออน,อน,ออน้องกะขอบุญขอบุณทางพ่อแม่พี่น้องที่หับชลมชีพคนนองเหล็กตั้งแต่ตนจนจบท่บุความโฆษณาเด้อพี่น้องถ้าบด้ยินเชียงจึงใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อกับพบกันใหม่ในคลิปหนาพี่น้องขอกล่าวคํา่าสบายดี